ครับ ก็ สวัสดีท่านอีกครั้งนะครับ พอดีผมมีเวลาว่างวันนี้ก็จะทำเลขลงไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็เป็นชุดสองตัวล่างตรงนะครับ ปักหลักนะครับของผมปักหลักอ่า ไม่เน้นกลับนะครับปักหลักอย่างเดียวนะครับ หนึ่งตุลาคมหกสิบสามชุดสองตัวล่างตรงนะครับหลักสิบได้ที่สอง สาม สี่หลักหน่วยได้ที่สาม เจ็ด ห้าเอาละที วันนี้เลขเหลือแค่หก นะจริงๆเลขมันเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลขเหลือห้าตัวเองนะครับฮะ นี่มาดูแต้มนะครับแต้มเราใช้เก้าตัวเหมือนเดิมนะครับสี่ ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง สาม แปด เก้า หกอันนี้คือแต้มล่างนะครับแต้มสองตัวล่างนี่มาดูนะครับ เมื่อจับแล้วอืมท่านก็จะได้อย่างที่เห็นนะครับ สอง สาม สอง เจ็ด สอง ห้านะตัวนี้ครับสอง สาม สอง เจ็ด สอง ห้าแต้มนะครับ สาม เจ็ดตัดสาม เจ็ดไปตัวนะครับเพราะว่าแต้มศูนย์เราดับนะฮะไม่มีแต้มศูนย์ ผมจะตัดเลยนะครับเพราะว่าผมก็ลบในสูตร สูตรว่าอย่างไหนผมก็ไปอย่างนั้นนะครับ สาม เจ็ด ตัดนะครับ <laughs> ตัวตัดมันจะออก <laughs> หรือเปล่านะโอเคก็ไม่ว่ากันออกก็ออกมาเดี๋ยวก็ว่ากันใหม่วันหน้านะครับ ก็อย่างที่เห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับ สองตัวบนก็ลงไปแล้วสองตัวล่างอันนี้ก็ชุดสองตัวล่างก็ตามมานะครับ เลขแก้แปดชุดตรงนะครับแปดชุดตรงนะครับท่านลงทุนไม่มากนะครับสบายๆแปดชุดตรงนะครับ ที่ท่านมีเลขในใจอยู่แล้วก็ถือว่าแฮปปี้นะครับถือว่านั่งยิ้มได้เลย นะครับเลขชุดใดที่อยู่ในมือท่านแล้วมันตรงกับของผมนะครับผมว่าชุดนี้ก็น่าจะมาแต่งวดที่แล้วนี่งวดที่ผ่านมาผม หลุดแต้มหลักสิบนะครับก็คือผมไปได้หก เจ็ดนะครับประมาณ หวยก็ออกห้า เจ็ดนะครับ ก็ต้องขอโทษล่างเมื่องวดที่แล้วนี่ผมไปไม่ถึงนะครับแต่ว่าได้สองตัวบนแล้วก็ได้สามตัวตรงนะครับ วันนี้ก็รอลุ้นนะครับสองตัวล่างตรงๆนะครับจะมาอีกไหมจะหลุดหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าไม่หลุดหรอก นะท่านที่ตามผมอยู่ก็ ก็คงจะเข้าใจคงเห็นอยู่แล้วล่ะครับ มันมันหลุดน้อยนะครับมีหลุดมั่งแต่ก็น้อยนะครับหลุดมีเป็นเรื่องธรรมดามั่ง เข้ามั่งหลุดมั่งก็เป็นธรรมดานะครับของตัวเลขนะครับเป็นวัฏฏะของเขา ก็ขอฝากชุดนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะสมาชิกก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับก็ขอขอบพระคุณมากก็กดติดตามผมไว้นะครับเผื่อ ถ้ามีตัวไหนที่ตัดเด่นๆยังไงเดี๋ยวผมก็จะได้ลงให้แต่จริงๆแล้วเข้าไปติดตามในไลน์กลุ่มผมก็จะดีนะครับ ไอ ดี ไลน์ เผื่อบางทีผมลืมขาดตกบกพร่องแต่ถ้าอยู่ในกลุ่ม ไอ ดี เนี่ยมันยังไงก็เห็นนะครับเพราะว่าผมจะลงให้ก่อนหวยออกอยู่แล้ว สองสาม ชั่วโมง นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยลงชุดสามตัวตรงนะครับ ชุดสามตัวตรงสามตัวตรงนี่ก็ ก็น่าลุ้นนะครับวันนี้คิดว่าน่าจะได้ตังค์อยู่นะครับเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะทำลงให้ ครับ จากนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ